สามสิบสาม เสียง
เสียง
อักขระสิบสามสระ สระสั้นสระ
ยาวสองมาตรา
นี่ สิบสามสิบสาม
สระ
สั้นมาตราเดียวสระยาวสองมาตราสระที่มีพยัญชนะสังโยคอยู่เบื้องหลังสามมาตราพยัญชนะทั้งปวงหนึ่งมาตราโฆสะอโฆสะสิถินทนิตพยัญชนะที่มีเสียงก้องเรียกว่าโฆสะ
พยัญชนะที่มีเสียงไม่ก้องเรียกว่าอโฆสะ พยัญชนะที่สามที่สี่ที่ห้าในวรรคทั้งห้าคือคะคะงะชะชะยะทะทะนะทะทะนะพะพะมะ และยะระระวะละละ ระ
ว่านี้คะคะเออว่าสามตัว อ่าโอเคว่าเอา
คะคะงะ
คะคะงะ
ชะชะยะทะทะนะทะทะนะพะพะมะยะระละวะหะละ ยี่สิบเอ็ดตัวนี้เป็นโฆสะ พยัญชนะที่หนึ่งที่สองในวรรคทั้งห้าคือกะคะจะชะตะทะตะทะปะภะและสะสิบเอ็ดตัวนี้เป็นอโฆสะ นิคหิตนักปราชญ์ผู้รู้สรรพศาสตร์ประสงค์เป็นโฆสะส่วนนักปราชญ์ฝ่ายศาสนาประสงค์เป็นโฆสาโฆสาวิมุตติคือพ้นจากโฆสะและอาโฆสะ สิบสี่
พยัญชนะวรรคที่เป็นโฆสะและอโฆสะ
แบ่งเป็นสองตามเสียงหย่อนและเสียงหนัก พยัญชนะที่ถูกฐานของตนหย่อนหย่อนชื่อสิถิน พยัญชนะที่ถูกฐานของตนหนัก
สถิน
สิ
พยัญชนะ
อาจารย์
ที่ถูกพยัญชนะที่หนึ่งและที่สามในวรรคทั้งห้าคือ
กะคะจะชะตะทะตะทะปะพะเป็นสิถิน
เป็นสิ
พยัญชนะที่สองและที่สี่ในวรรคทั้งห้าคือขะคะจะชะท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 ะผะพะเป็นธนิตสิบห้าเมื่อผู้ศึกษากำหนดจำโฆสะอโฆสะสิถินธนิตได้แล้วพึงรู้เสียงดังนี้สิถินอโฆสะได้แก่พยัญชนะที่หนึ่ง
ในวรรคทั้งห้า
คือกะจะตะตะปะมีเสียงเบากว่าทุกพยัญชนะ
อ้าวจำไว้นะ
ธนิตอโฆสะได้แก่พยัญชนะที่สองในวรรคทั้งห้าคือขะชะทะทะภะมีเสียงหนักกว่าสิถินอโฆสะ สิถินโฆสะได้แก่พยัญชนะที่สามและที่ห้าในวรรคทั้งห้าคือคะงะชะยะทะนะทะนะภะมะมีเสียงดังกว่าธนิตอโฆสะธนิตโฆสะได้แก่พยัญชนะ ในวรรคที่ห้าคือคะชะชะทะภะมีเสียงดังก้องกว่าสิถินโฆสะเป็นชั้นชั้นพยัญชนะสังโยค สิบหกพยัญชนะสังโยคคือลักษณะที่จะประกอบพยัญชนะซ้อนกันมีหลักดังนี้
พยัญชนะ